ใช่ไหม ใช่แล้ววิ่งออกแล้ว
วิ่ง
แล้ววิ่งแล้ว
ดู ดูท่าทีทุกคนนะครับ ตอนนี้กำลังลุ้น
มาแล้วครับมาแล้ว
เพื่อนหนึ่งคน
ใครใครช่วยวิ่ง
เอ๊ะ เธอคนนั้นเป็นใครนะอ๋อเห็นแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่มา
เพื่อนๆอยากทราบเหตุผลมากเลย
ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ
เดากันไปนานาชนิด <laughs> เหตุผลที่แท้จริงคืออะไรครับ
อ๋อ เมื่อกี้ไปดู ไปดูการแสดงไอ้นั่นอยู่นะคะ ก็เลยถ่ายถ่ายรูปกับนักแสดงอยู่ขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อนะครับ
ดูนักแสดง ติดใจพระเอกหรือเปล่า
ไม่เห็นหน้าเขาเลยมันมืด
หน้าเขาเลยมันมืด ที่หน้ามืด